ดูแล้วเนี่ยไอ้เจ้าโนโรไวรัสเนี่ยน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โนโรไวรัสเนี่ยไม่ใช่โรคใหม่เลยนะครับ
ค่ะ
โรคนี้เนี่ยเรารู้จักกันมาร่วม 50 ปีแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียนแพทย์
โอ
ค่ะ
้
เราก็รู้จักกันแล้วนะครับนะฮะแล้วก็โรคนี้เนี่ยนะฮะมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่พูดถึงกันหรือเราไม่รู้จักกันเนี่ยนะฮะเพราะเราไม่มีการวินิจฉัย
ค่ะ
อืม
การตรวจวินิจฉัยมันเป็นไวรัสเนี่ยมันค่อนข้างยาก เราจึงมักจะวินิจฉัยเรื่องของแบคทีเรียเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
ในอาหารเป็นพิษเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอมาถึงในยุคปัจจุบันนี้นะครับในไม่กี่ปีมานี้นี่เองเนี่ยนะครับการวินิจฉัยทางชีวโมเลกุลมันง่ายขึ้น
อืม อืม
รวมทั้งมีการพัฒนาวิธีการตรวจวินิจฉัยเนี่ยเหมือนกับการตรวจแบบ ATK
ค่ะ
ตรวจโควิด นะครับตรวจปั๊บรู้เลยว่าเป็นโนโรไวรัสสมมติอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันทำให้มีการพูดถึงเนี่ยกันมากขึ้น มันก็เลยมีคนเนี่ยเริ่มรู้จักกันเริ่ม มันระบาดมันอย่างนู้นอย่างนี้
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโรคที่พบทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในฤดูหนาว
อืม ค่ะ
นะฮะของทุกประเทศนะครับแล้วจะพบใน เวลาเราอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนมีการพูดถึงกันมากในเรือสำราญ
อืม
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 เวลาไปเที่ยวนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
หลุดไปก็เกิดท้องเสียทั้งลำเรือนะครับหรือในโรงเรียนในอะไรต่างๆขึ้นมา
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยการระบาดที่มีการท้องเสียอาเจียนกันทั้งโรงเรียนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วอาจจะเป็นโนโรไวรัสก็ได้
อืม
นะครับแต่เราไม่ได้รับการวินิจฉัยเราจะมุ่งเน้นไปหาแบคทีเรียว่าเป็นอีโคไลเป็นซาโมเนลลาเป็นอะไรต่างๆนะครับจริงๆสาเหตุหลักของท้องเสียในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยควรจะเป็นโนโรไวรัส
อ๋อค่ะ
นะไม่ใช่ซาโมเนลลาหรือไม่ใช่อีโคไล
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าซาโมเนลลาหรืออีโคไลเนี่ยมันจะพบในประเทศที่สาธารณสุขเนี่ยไม่ดี
อ๋อค่ะ
อืม
แต่ประเทศเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยที่ค่อนข้างดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อดีมากเนี่ยนะครับสาเหตุอันดับหนึ่งในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจึงเป็นสาเหตุจากไวรัส
อ๋อ
มากกว่าแบคทีเรีย
ค่ะ
นะฮะทีนี้ในเมื่อมันอยู่กับเราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่เห็นเดือดร้อนเลย
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับเราก็ไม่ได้ไปถึงกับว่า พออ่านไลน์ปั๊บเนี่ยโอ้โหส่งต่อกันใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับทำให้รู้สึกว่าโรคนี้มันน่ากลัวหรืออะไรต่างๆ
อืม
ทั้งที่เนี่ยมันอยู่กับเรามาโดยตลอดนะครับนะฮะว่ากันแบบนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอ๊ะ
นะฮะ การระบาดของโนโรไวรัสเนี่ย
ค่ะ
ผมทำมาเป็น10 ปีแล้วนี่นะครับมีการระบาดใหญ่มากที่สุดเท่าที่ผมทำมาเนี่ยในปี
ค่ะ
2017
อื
นะครับที่มีการระบาดค่อนข้างมากนะครับแต่ตัวเลขเนี่ยมันคงไม่เยอะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้วินิจฉัยแต่ที่วินิจฉัยที่ศูนย์เราเนี่ยมากที่สุดในปีนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วในช่วงโควิดเนี่ยนะครับมันก็น้อยลงเพราะเรามีการป้องกัน
ค่ะ
ล้างมือกันนะ5 ขั้นตอนอะไรต่างๆนี่นะครับช่วงโควิดเนี่ยโนโรไวรัสก็สงบลงไปพอสมควร
อืม ค่ะ อืม
แต่พอมาหลังโควิดก็มีการใช้หนี้ นะครับก็คือตั้งแต่ปี 23 มาเนี่ยโนโรไวรัสตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จำนวนผู้ป่วยเนี่ยนะครับที่ศูนย์เราวินิจฉัยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
จนในปีนี้ถ้าถามว่าเยอะไหมเยอะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่รายงานเข้าสู่กระทรวงเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขที่ได้รับการวินิจฉัยคือได้รับการตรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีตัวเลขอีกจำนวนมากมายที่ไม่ได้รับการตรวจ นะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นเชื้อที่ค่อนข้างที่จะพบได้
ค่ะ
ค่อนข้างบ่อย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ประจำถิ่นของเราแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
อยู่เกือบทุกประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
พอมีการปล่อยข่าวว่าระบาดในประเทศจีน
อืม
ทุกคนก็กลัวว่าประเทศจีนจะแพร่มาสู่ประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ในประเทศไทยมันก็มีเต็มอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะคะคุณหมอมันเป็นไปได้ไหมคะว่ามันอาจจะเป็นผลทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งว่าเราเคยเจอหนักๆกันมาช่วงโควิดพออะไรที่มันขึ้นชื่อว่าเป็นไวรัสเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลขึ้นด้วยนะคะคุณหมอ
นะครับ มีอยู่แล้ว ครับนะผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะ โซเชียลมีเดียมากกว่า
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะโซเชียลมีเดียหรือเพราะทางสื่อเนี่ยนะครับเป็นคนที่แพร่กระจายออกไป นะฮะเมื่อแพร่กระจายออกไปปั๊บเนี่ยมันก็เลยกระจายอย่างรวดเร็ว
อืม
ก็ทำให้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นตระหนกพอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันอยู่ของเรา
มันอยู่กับเรามานานแล้วนะคะคุณหมอ
มันอยู่ของมัน นะเราก็อยู่ของเรามานานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้คนจะไปเมืองจีนก็ไม่กล้าพอระ
อืม
บาดบ้านเราเดี๋ยวใครจะมาเมืองไทยก็ไม่กล้า
กำลังกังวลกันไปหมด
หรือเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะจะบอกว่าเราจะไประยองเราก็กลัว
ค่ะ
อะไรต่างๆทั้งที่จริงๆเนี่ยเป็นข่าวเก่าเอามาเล่าใหม่
ค่ะ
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 ทำนองแบบนี้นะฮะวนไปวนมา
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะอย่างเชื้อตัวนี้เนี่ยเรื่องที่จะมี
ครับ
จะมีวัคซีนในการป้องกันมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ
คงจะยากครับนะครับจากการศึกษาของเราที่นี่เราเผยแพร่ในภาษานานาชาติมาตลอดนี่นะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าโนโรไวรัสตัวนี้เนี่ยนะครับ มันมีความหลากหลายทางพันธุกรรม
ค่ะ
อืม
แล้วมันมีการผสมข้ามสายพันธุ์ย่อยของมันเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
อื มค่ะ
นะฮะมันจะเกิดสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไล่จับนะฮะหา สายพันธุ์ที่จะเหมาะในการทำวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างจะยาก
อืม
อืม
นะครับผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะยาก
ค่ะ
แล้วแต่ละปีเนี่ยนะครับมันก็จะมีการสลับสายพันธุ์ของมันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบความรุนแรงของโรค
ค่ะ
กับความที่เราจะต้องลงทุนคิดค้นวัคซีน
อืม
สมมติอย่างนี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
แน่นอนบริษัทหรือ หน่วยงานที่จะมาคิดค้นวัคซีนเขาก็เพ่งเล็งไปหาโรคที่มีความรุนแรงมากกว่า
อืมอืม
นะครับก็คือไอ้ความรุนแรงหรือความ สูญเสียเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
นะฮะถ้ามาเปรียบเทียบกับโรคที่มีอาการคล้ายอาหารเป็นพิษแบบนี้เนี่ยนะครับ
อืม
การทุ่มเทในการทำวัคซีนเนี่ยมันก็จะน้อยกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดวัคซีนขึ้นมาเนี่ยนะครับในการป้องกันเนี่ยผมว่าน้อย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวไทฟอยด์
ค่ะ
เนี่ยอันนี้
อันนี้แรงค่ะ
ทำให้เกิด แรงกว่า
ค่ะ
อืม
ความรุนแรงของโรคเนี่ยมีมากกว่ามากนะไข้สี่อาทิตย์อย่างนี้ไทฟอยด์ทุกคนก็แน่นอนไทฟอยด์ก็มีวัคซีน
ค่ะ โอ้ ค่ะ
นะครับนะฮะมันต่างกันเพราะฉะนั้นการที่จะคิดทำอะไรเนี่ยเขาคงเอา
ค่ะ
disease burden คือความรุนแรงของโรคภาระโรคเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาประกอบกันประกอบกับตัวไวรัสตัวนี้มันมีความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ยค่อนข้างมาก
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นการทุ่มเทในการที่จะทำวัคซีนเนี่ยก็น้อย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเร็วๆนี้นะครับผมไม่คิดว่าจะมีวัคซีนครับ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วเจ้าตัวโนโรไวรัสกับโรตาไวรัสนั้นลักษณะอาการและความรุนแรงของโรคเหมือนหรือต่างกันยังไงอะคะ
ครับ จริงๆโรตาไวรัสกับโนโรเนี่ยทำให้เกิดท้องเสียคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะฮะแต่โรตาไวรัสเนี่ยโอกาสที่จะมีไข้ในเด็กเล็กเนี่ยมากกว่า
อืม
โรตาไวรัสเนี่ยจริงๆแต่เดิมเนี่ยนะครับเป็นโรคที่พบในเด็ก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในขวบปีแรก2ขวบปีแรก
ค่ะ
นะฮะแล้วการติดเชื้อของโรตาไวรัสเนี่ยติดเชื้อครั้งแรกจะรุนแรงที่สุด
อืม
นะครับในชีวิตเราเนี่ยถ้าติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยจะรุนแรงที่สุดเพราะฉะนั้นในเด็กเล็กเนี่ยจะติดครั้งแรก แล้วก็ติดซ้ำได้เมื่อครั้งที่2ที่3ที่4เนี่ยความรุนแรงของโรคก็น้อยลง
ค่ะ
จนกว่าว่าจะเปลี่ยนสายพันธุ์ของโรตาไวรัสมากๆจึงจะพบในผู้ใหญ่
อืม
นะครับนี้ในผู้ใหญ่ที่มีปัญหาในบ้านเราก็เคยระบาดรุนแรงในปี 2017 นะครับนี่โรตาไวรัสเนี่ยมันมีข้อดีอย่างเพราะว่ามันเป็นในเด็กเล็กเนี่ยทำให้เกิดความรุนแรงทำให้เด็กเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลสูงมากและมีการสูญเสียชีวิตเนี่ยทั่วโลกประมาณ
อืม
200,000 คนต่อปี
ค่ะ
นะฮะแต่ประเทศไทยเราไม่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเสียชีวิตอยู่ในประเทศที่ สาธารณสุขไม่ดีอย่างใน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แอฟริกา ในอินเดียนะแต่ประเทศไทยเราเนี่ยโอกาสเสียชีวิตจากโรตาโนโรเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ค่ะค่ะ
อืม
นะครับนะฮะแล้วโรคนี้ทำให้มีการนอนโรงพยาบาลสูง
ค่ะ อืม
นะครับจึงทำให้มีการคิดค้นวัคซีนขึ้นมา
อืม
นะฮะแล้วก็โรตาไวรัสเนี่ยมีวัคซีน
ค่ะ
แล้วขณะนี้ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่วัคซีนอยู่ในภาคบังคับ
อืม
ที่จะหยอดให้กับเด็ก
อาค่ะ
นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่2 เดือน4 เดือน6
อืม
เดือน
ค่ะ
นะครับเพราะเรารู้ว่าอันตรายของโรต้าเนี่ยเกิดในเด็กเล็ก
อืม
นะฮะจึงมีวัคซีนให้กับเด็กเล็กครับ
ค่ะดังนั้นเรื่องของโนโรอาจจะไม่ต้องกังวลมากเพียงแต่ว่าต้องเน้นเรื่องของการเฝ้าระวังเรื่องของการล้างมืออันนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะป้องกันได้นะคะคุณหมอ
ครับนะฮะผมฝากไว้อีกนิดนึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าโนโรเนี่ยมันออกมาเอาเชื้อมันออกมาทางอุจจาระ ทางอาเจียนเยอะมาก
อืม
อืม
ๆนะครับสิ่งที่เรา concern หรือเรากลัวเราต้องระวังเป็นพิเศษก็คือการหลุดลอดไปในสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ผมพูดเสมอเลยนะครับว่า เราไม่มีขยะติดเชื้อที่จะให้ทิ้ง
อืม
นะครับสมมุติว่าผ้าอ้อมเด็กที่เป็นท้องเสียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าเราทิ้งที่ไหน นะผมบอกได้เลยว่าเกิดร้อยทั้งร้อยก็ทิ้งขยะธรรมดา
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่งมันก็ไปหลุดไปใน environment สิ่งแวดล้อม
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยเพื่อลดภาระอันนี้เนี่ยนะครับไม่มีขยะติดเชื้อ นะครับ ไอ้ผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูปทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับมีอุจจาระที่ปนเปื้อนท้องเสียอยู่เนี่ยอยากจะให้ผู้ปกครองนะครับช่วยหยอดน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีกลิ่นคลอรีนนะฮะ
อืม อา ค่ะ
ไม่ว่าคลอริกอะไรก็ตามแต่ที่มีส่วนประกอบของคลอรีนได้หมดเราบอกว่าให้หยอดโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยชาวบ้านไม่รู้จักหรอกครับ
ค่ะ <chuckles>
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นชาวบ้านที่รู้จักดีเนี่ยก็คือไม่ว่าน้ำยาฟอกขาวที่มีส่วนผสมคลอรีน
ค่ะ
นะครับหรือน้ำยาล้างห้องน้ำที่เราต้องปิดปากปิดจมูกนะฮะส่วนใหญ่มีคลอรีนทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
หยอดไปสักหยดหนึ่งเข้าไปในอุจจาระ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วค่อยทิ้ง
อืม
อืมอันนี้ก็ช่วยได้
นะครับเพื่อที่จะทำลายเชื้อในสิ่งแวดล้อม
ลดความเสี่ยงได้เหมือน ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับนะฮะ